บ่นะเอาเบิ่งเอานะ
โอ้ยมาดูทุเรียนนี่ค่ะ
ไหนลูก
เนี่ยค่ะ คือว่ากิ่งของเขาเนาะเหมือนมีอะไรแทะค่ะเนี่ยค่ะ เปลือกอ่อนๆเนาะเหมือนมีอะไรแทะแล้วนี้เขาก็หักลง เอาแล้วเอาอะไรมาใส่นะอาตุ้ง เนี่ยมันยังนะ
อ๋อสบู่ <laughs> เอาห้อยไว้ไล่แมลงว่ามันอีช่วยได้นะ
<laughs> ตี เออเอาเข้าไป ทุเรียนเนาะ
เขาบอกมาเราก็ทำไป
เห็นเขาปลูกก็อยากปลูกแล้วทีนี้ดูแลไม่เป็นเอาจัดไปเอา ก็ไม่รู้จะดูแลยังไงเนาะ
เขาบ่เคยนะเขาบอกมาเขาเฮ็ดไป
เขาพูดมาแล้วก็ทำไป
นั่นนะ เออ
เอา
ค่ะ
มาดูสวนผักผสมผสานของอาตุ้งค่ะที่คนไปซื้อเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คนที่แบ่ง ป้าบัวแบ่งผักตั้งโอให้มานั่นแหละเนี่ยค่ะแกทำแปลงไว้แล้ว ตอนเย็นว่าจะปลูกเพราะว่านี่มันแฉะเกิน นี่ถ้าแต้มก็แต้มได้เนี่ยแต่ว่ามันคึ้มดีนะ
อืม
คึ้มดีจังเนี่ย
นะ
ปลูกผักผสมผสานแต่ปลูกผลไม้ไว้แล้วล่ะอีกสัก ปีหน้าก็ปลูกไปได้ละตุ้ง มันก็ใหญ่แล้วเขาบอกปีเดียวมันก็ใหญ่แล้วเนี่ย ปีหน้าปลายปีมันก็ปลูกมาได้แล้วผักอ่ะเพราะว่าของเจ้ามันก็อีงามคึ้ม
ค่อยมันทีค่อยปลูกทีเดียวค่อยก็ว่ามัน
เนี่ย ทุกปีปลูกแตงทุกปีปลูกแตงแต่ปีนี้ปลูกผลไม้ใส่แล้วก็เลยปลูกผัก
จะปลูกไปให้นะ
ทุกปีปลูกแตงเนาะอาตุ้งเนาะ
อืม ก็มันน้อยอยู่นะปลูกได้อยู่แต่ทีแรกอะบ่ได้ปลูกผลไม้ปลูกแตงอย่างเดียว
เออ เออ อืม อืม อืม
ทีนี้ก็มาปลูกผลไม้ใส่แล้ว
อืม
ก็ ปลูกบ่ได้ละแตงก็ปลูกผักไป
เออ อืม ปลูกอันยังปลูกได้ก็ปลูกหยัดๆไป
อืมเพราะว่า
อันฟังพุ่นพุกอันนี้บัดตีปลูก ข้าวโพดเบิดเลย
ยังก็ว่าอีปลูกแตงให้เรายังคุณ ปลูกยกหังให้
อ๋อ
หว่านข้าวก่อนค่อยเฮ็ด
แตงที่ว่าเราไปซื้อมากินนะโล40
แนวมันแพง
แตงแพงแต่วันนี้ก็เจ้าอีได้ปลูก
อันนี้ค่อยปลูกไปแล้วนะเนี่ย
เออ
แสดงว่าพันธุ์มันเบิดอายุเพราะว่าปลูก
โอ้ขึ้นนะต้นหนึ่งอะตุ้ง
เออสองต้นสามต้น
ค่ายไว้บ่ละนั่นนะฮะ
บ่ได้คิดฮะ
ค่ายไว้บ่ละนะช่องต้นนะ
ก็ว่าหั่นนะ เอาปล่อยมันไว้ซื่อๆนะว่ามันอีใหญ่บ่
เอาก็เอาปล่อยไว้ให้นะเฮ้ยแล้วก็เอาไม้มาซักไว้กิน
เอาไปปลูกไปพุ่นก็ตั้งหลายหลายหลุมมันก็บ่ขึ้นก็เลยแสดงว่า
ไว้กิน ถั่ว เอา ผสมผสานปลูกกินเลือกกินก็ค่ายนั่นในตำราวาสนีเนาะ
จ้า จ้า
อันนี้ผักขี้หูด
จ้า
พูดนะ
ไว้กินอยากกินก็ได้ขายไปให้เนี่ย
เออ ปลูกไว้กินเลือกกินก็ขาย ส่วนผสมผสาน เดี๋ยวอีกไหมจัก ครึ่งเดือนมันก็งามสะพรั่งละ นี่กำลังปลูกใหม่เนาะ
จ้ะ
กำลังปลูกใหม่ อันนี้อิหยังเกาะ
ที่เอายาทำนั่นนะอันเนี้ยอันบักกระเจี๊ยบหาแนว
อ๋อพุทธติไปฮอดพื้นตี เนาะ
ทีแรกไปฮอดผู้น่าบัวผู้น่าแต่มันบ่ขึ้นได้แค่นี้นะ
อืม อืม อืม
แค่ช่องล็อกนี้
อืม มันกระเจี๊ยบนะมันเก็บวันเว้นวัน เจี๊ยบปะ
ดีอยู่อ่ะนอนอยู่
เออ กระเจี๊ยบเก็บวันเว้นวัน แล้วก็ได้ขายดีเด้อกระเจี๊ยบอะ เฮ็ดไป พอได้อยู่ได้กิน อันรวยนะบ่ว่างมันเนาะอันถ้าว่า
พอแล้ว
ถูกรางวัลที่หนึ่ง 66 ล้าน่ยังเข้านะเฮาไปถูกได้จั่งใดเฮาบ่ได้ซื้อจักเทีย
กินแน
ลอตเตอรี่เฮาบ่ซื้อจักเทีย
กะเข้าท่ามนะยักทุกรางวัลที่หนึ่งนะซื้อแล้วหรือบ่แล้วเนี่ยนะโอ้ยบ่ได้ทุกอ่ะมันเนี่ยนะแมนขำเขา
อันซื้อเทียหนึงอ่ะใบหนึ่งอ่ะบ่ถือกะเข็ดไปห้า
แจ้วไป
3 ปี4 ปี
แน่
อ้าวแล้วก็มาซื้อใหม่ใบหนึ่งอ่ะบ่ถือกะเข็ดไปอีกไหมอ่ะ คนน้อยอัน ใจบ่รักเล่น หวยเล่นลอตเตอรี่เล่นหยังนี่ก็ได้ แต่ว่าซื้อกินนี่บ่เสียดายนะเนาะ ซื้อกินจังแต่ว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นี่ เฮาบ่มีพอถึงขนาดเฮาอีได้ไปซื้อนะแม่นบ่
อืม
เฮามีแค่อยู่แค่กิน เขาถูกกันจัง50 60 ล้านโอ้ย เงินเขาก็มัดให้เป็นฟ่อนๆฟ่อนละล้านละล้าน คักแน่คักใจเนาะ
เป็นตาอยู่ทีนะ
ฮะ
มันเป็นตาแต้มอยู่ทีนะ
เออเนี่ยดีอ่ะ
แชะแชะแชะเนี่ย
เออเออ ดีจังเนี่ย หากมันดีเจ้าว่าหากมันว่าออกบางสังเนาะ เจ้าก็เอาไม้แยงลงไปแล้วก็แต้มแต้มแต้มครับ บีบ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  วันนี้ก็ดูแลไปวันนี้ก็โอ้ยงาม โอ้อาหันไปค่ายแล้วก็ เมียเอายาปะ
อืม
ขับรถไปเองพุ่นเด้อ
อืม
ขับรถปิกอัพไปเองพุ่นเด้อ
คนเขาย่างกันก่อนนะ
เออ
เก่งเก่ง
ก็คือเจ้าแนวเจ้าก็ไปค่ายยังเข้าแนวไปมันก็หังได้ขาย มีข่ามีตะไคร้มี หังกัดจันผักกันจองมีปลาซิวปลาสร้อยเพิ่นพั่วเพิ่นย่าง <laughs> ย่างให้ไปขาย
อืม
ตัวน้อยๆคนซื้อมาเลยปลาซิวอะ
อืม แล้วพวกเป็นเฮ็ดให้กระไดแนวเนาะ
เออบักกอกบักแก๊ก มีหยังเอาไปขายเป็นแนวของที่ว่าเก็บข้างหัวข้างส่วนเราหั่นนะ
อืม
อ้าวอาตุ้งอะ มาปลูกแล้วตั้งโอน้อย <laughs> เราไม่ได้เอาลงเพาะในถาดหลุมเนาะเราหว่านแบบนี้เลยเราทำแบบลูกทุ่งแบบลูกทุ่งแบบง่ายๆ แต่เวลามาปลูกมันก็จะยากหน่อยแต่ก็ ใช้ความเพียรเอาใช้ความเพียรเอา ถอนเอาทีละ2ต้น3ต้นแล้วก็เอาไม้นำทางเขาก่อน จิ้มจิ้มแล้วทีนี้ก็ ถอนปลูกแล้วก็บีบบีบ บีบหน่อยนึงบีบมันยังถือให้มันติดบัดนี้อีกไหมจะค้ามือเนี่ยมันเขาก็แตกหักมาบัดนี้ใบเขาก็อีงามปูปิวิ ขึ้น มีขี้แกบขี้อย่างก็มาโรยโรยโรยก็ได้แล้วแต่มัน แล้วแต่ขนมัน เห็ดแล้วมันได้เนี่ย ความหวังคือ 100% ตั้งโอขึ้นช่าย อัน FC คอมเมนต์มาว่าเขาเอิ้นตั้งโอตีวะนะเอ้าคนบ้านนอกค่ะเวลางานบวชงานแต่งก็ตั้งโอตั้งโอ เอิ้นแต่ตั้งโอ ปกติมันก็ยังน้อยอยู่นะแต่ว่าเขาก็อยากปลูกเนาะ บ่ปลูกมันก็อันยากก็อีขึ้น
แต่ปลูกก็ดีนะปลูกน้อยอ่ะมันบ่ค่อยอันนี้
<laughs> ปลูกไว้เป็นผักแว่นน้อยคักน้อยนี่เป็นผักแว่นปิวิ อัน FC ก็พาปลูกก็ผักชีลาวมันก็สร้างอะตุ้งใหญ่กว่านั้นจักหน่อยอันจิ้มแล้วก็ไปปลูกเป็นต้นเป็นต้นงามงามต้นมักใหญ่เนาะ หอมปงหอมป้อมก็สร้างปลูกคือกันนี่แน่มันก็คือกันเนาะ
คันนั้นน่ะก็ถอนจากหญ้าให้มันไปปลูก มึงเป็น
ให้มัน ให้มันต้นดีๆจักหน่อยดูลักษณะว่ามันมีฮากดีๆค่อยๆดีแล้วก็ถอนปลูกเอาต้นใหญ่ ต้นใหญ่ น้องบุ้มนะน้องบุ้มอัน มาดามรักปลูก แม่นบ่ฮู้ละลืมซื้อซองเข้าไปละอันเข้าใจเฮ็ดจังปลูกงามงาม ต้องโอ้เนาะตัวเองบ่มีเวลาปลูกบ่มีโอกาสได้ปลูกก็แบ่งปันให้อามาปลูกปลูกอันไว้ขายปลูกแล้วก็มีความหวังว่าจะได้ก็ คลิปนี้ก็พามาชม ผักผสมผสานของอาเนาะทำสวนผสมผสานเอาให้เบิ่งเด้อ นี่นะ พุ่นนะ พอบ้านอาตุ้งก็ตีนาตั้มตั้มนั้นนา10 กว่าไร่ หวานข้าวนาปัง เขาก็ว่าโอ้อิจฉาจัง อันเฮาเฮ็ดนาปีแล้วได้เฮ็ดนาปังเพราะว่าเขาอะกำลังเกลียว ทางอีสานเขากำลังเกลียวนะ แล้วก็บางคนก็ได้เฮ็ดบางคนก็ไม่ได้เฮ็ดนาปังนะแต่น้อยคนที่จะได้เฮ็ดนะ แต่เฮาได้เฮ็ดนาปังเนาะ เฮ็ดนาปังเฮ็ดนาปีก็พอได้อยู่ได้กิน หักกลบกบนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ เอาเว้า ไปเลยเทิดไปแล้วเด้อคลิปนี้ก็ อันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ ความงามความคืบหน้าเนาะ จ้า บ๊ายบาย